ว่าจะทำคอนเทนต์ยังไงให้คนกดดูล่ะ โดนลดการมองเห็น และจะมีทางลัดสำหรับช่วยกันได้บ้างไหมครับสำหรับร้านอาหารในปีนี้ ผมมีคำตอบในคลิปนี้ครับ ทางลัดในวันนี้มีนะครับ แต่ต้องบอกงี้ครับ มันมีแค่ข้อเดียวครับ และมันเป็นข้อที่ง่ายมากๆเลยครับ คือการทำให้คนกดดูครับ การกดดูจะเพิ่มการมีส่วนร่วมครับ ถ้าเรากดดูเพิ่มเติม ถ้าเรากดดูที่รูปก่อนครับ แต่คนส่วนใหญ่ครับ ความยากมันอยู่ตรงนี้ครับ ว่าจะทำคอนเทนต์ยังไงให้คนกดดูล่ะ คุณลองทำคอนเทนต์แบบนี้ครับ และแบบนี้ครับ หรือแบบนี้ครับ นี่ไงครับ คือสิ่งที่จะตอบได้ว่าคุณเป็นคนแบบนี้แล้วหรือยัง หรือคุณยังเป็นโพสต์ธรรมดาธรรมดาที่น่าเบื่ออยู่ครับ การสร้างการทำคอนเทนต์ที่ทำให้คนสนใจทำให้คนรับรู้ และทำให้คนเชื่อใจในปีนี้จะเป็นคอนเทนต์ที่สำคัญมากครับ ร้านอาหารส่วนใหญ่ที่ขายดีจะพูดถึงเมนูแนะนำพูดถึงเมนูเด็ด และพูดถึงความใหญ่ความยาว และความเยอะไงครับ ลองปรับเปลี่ยนตัวเองครับ เพิ่มจุดขายและใช้วิธีการทำคอนเทนต์ครับ ในปีนี้ไม่ได้มีแต่คนที่พอขายได้ครับ คนที่พอขายได้ไม่มีแล้วนะครับ ในปีนี้มีแต่คนที่ขายดีและขายไม่ดีนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และมาเติมความรู้ดีๆ ในแบบร้านอาหารขายดีกันได้ทุกวันครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ และมาเจอกันต่อในคลิปหน้าครับ